มาครับผมโดดสุดท้ายครับแคนลีก ซีซั่นที่ห้าบ้านหัวแคนรอบที่สองสายซีครับผมกับเนคเคล่าไปลุยกันเลยครับ มัวแต่ซ้อมมา โซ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  ตรงนี้ เอ็ก เอ็กซ์ นะครับมาดีนะไม่เหมือนวันก่อนนะตรงนี้ เอ็ก เอ็กซ์ มาแก้มือได้ดีฟ้าใสก็มาดีครับแต่วันนี้บอสลาสยังไม่ออกเลยสามโดดนะครับผมเสียดาย จี แซด แอล เช่นกันครับ บี บี จี ตรงนี้เสมอตัวมากแต่ ดี วาย ครับตรงนี้ต้องแก้มือหน่อยครับนะสองโดดสองโดดที่แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่เอาแล้วแฟรี่ทวินครับตรงนี้เสียคาเลตไปก่อนแล้วครับผมตรงนี้ว่ายังไงเทคบอสออกมาเอาเลยครับตรงนี้นมสดว่ายังไงดีตรงนี้เอายังไงคาเลตคาเลตตรงนี้มีใครมาชุบหรือเปล่าแล้วครับเราโดนเคาะไปครับกระป๋องมาเคาะไปก่อนแล้วครับตรงนี้เก็บแฟรี่ทวินไปได้โดนเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอาสิครับผมยังไงเคาะเข้าไปทีนมหมีนมหมีแล้วเจอซ้ายเจอขวาเลยครับกระป๋องตรงนี้ป๊อกป๋องดาวลงไปแล้วเก็บคืนมาได้หนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้เราดาวลงไปโซดาดาวลงไปกระป๋องเสียสองเลยครับแล้วพีมป๋องดาวลงไปด้วยแล้วเหลือหมดป่องคนเดียวหมดป่องคนเดียวงานเข้าหรือเปล่าหมดป่องหมดป่องไหวไหมตรงนี้คนเดียวคนเดียวแล้วไม่มีเงินไม่มีเงินตรงนี้ม้วนอยู่ม้วนอยู่แล้วเรียบร้อยเลยโอ้โหแฟรี่ทวินหรือกระป๋องจบสิบสองไปก่อนแล้วครับผม โอ้แต่กระป๋องเขาตุนคะแนนมาดีนะในสามโดดแรก ลุ้นมากครับตอนนี้แต่กระป๋องเขาเตรียมเตรียมตัวมาดีแล้ว อาร์ บี เจ เอาแล้วครับผม อาร์ บี เจ สอง อีริมแล้วลุยอย่างเดียวครับ อาร์ บี เจ ไม่ต้องพูดแล้วแล้วตรงนี้ เอส ทู เค โดนเคาะมาแล้วเหลือเล็กคนเดียวเอาเลยครับผมตรงนี้ ซี เอส ทู เค หายไปอีกหนึ่งเมื่อกี้เพิ่งฟ้าบูย่ามายังไงดีเจ้าเล็กคนเดียวคนเดียวแล้วโดนเข้ามายังไง เอส ทู เค ไปรอหรือเปล่าเราเรียบร้อยเลยครับตรงนี้เอาเลยครับ อาร์ บี เจ เข้ามาแล้วเก็บ เอส ทู เค จบไปแล้วครับตรงนี้ตามไปอีกหนึ่งคะแนน กระป๋องไม่เอาอะไรแล้วเพราะจากกระป๋องเก็บคะแนนมาเยอะแล้ว เอส ทู เค ก็เหมือนกันสามโดดได้คะแนนมาเยอะแล้วลุงเชื่อว่า มีคะแนนตุนไว้เยอะครับสำหรับสองทีมนี้นะที่จบสิบเอ็ด สิบสองไปแล้วบอสรัสไปเก็บ บี บี จี มาได้นะครับตรงนี้เอาสิครับผมบอสรัสไปได้มาสองอีดิมครับตรงนี้ไดเรกเคาะมาหนึ่งครับไมกี้เคาะมาอีกหนึ่งครับตรงนี้แล้ว บี เค แอล ไปเคาะมาได้เอาสิครับ บี บี จี ตรงนี้ บี บี จี ตรงนี้ บี บี จี ตรงนี้เสียไปสองเหลือคันมกกับตาเคเองแล้ว บี เค แอล ไปเคาะมาได้แล้ว เก้า จี หายไปสองเลยครับผมตรงนี้เอาดิครับซาเวได้มาหนึ่งครับราคอสอีกหนึ่งอีริม บี เค แอล ตรงนี้เก็บ เก้า จี มาได้เป็นสองอีริมนะครับผม อาร์ บี เจ ครับตรงนี้สี่อีริมในการหรือ เอส เค จบไป เก้า จี ตรงนี้หายไปอีกหนึ่งครับตรงนี้เราเหลือคนเดียวโอ้โหแล้วพาเวทเห็นแล้วครับผมตรงนี้สามอีริมจาก บี เค แอล เอาแล้วแฟรี่ทวินตรงนี้หายไปหนึ่งครับตรงโทษโดนเคาะเข้ามาครับตรงนี้เอายังไงเอาดิครับผมตรงนี้เอายังไงดีแฟรี่ทวินแฟรี่ทวินเจอเจอเจอเราเคาะเจอเราเคาะเจอเราเคาะครับตรงนี้ว่ายังไงแอตเทคแอตเทคโดนเคาะหลังมาซ้ายวอลปิดไปก่อนครับตรงนี้คาเลตครับหลังให้อยู่แล้วบอลรัดมาแล้วบอลรัดมาแล้วครับผมตรงนี้ลอรี่โดนเคาะมาครับตรงนี้เอายังไง เอาเลยครับไดเรกตรงนี้ตรงนี้ไดเรกโดนเคาะเข้ามาแล้วครับผมบอลลัสว่ายังไงครับอยู่ด้านบนตรงนี้จะเคาะได้หรือเปล่าเอายังไงดีครับมากกี้ลอลลี่ตรงนี้แล้ว จี แซด แอล หายไปหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับคาเมลโดนเคาะมาแล้วโดนเคาะเข้าไปจริงครับตรงนี้หายไปหนึ่ง จี แซด แอล หายไปหนึ่งแล้วเหลือตัวแจกคนเดียวแล้วครับ บี บี จี ไปเคาะมาได้เก็บมาได้สองอีริม อ๋อสิครับผมแฟรี่ทวีตรงนี้เราชุบกลับมาได้ครบที่เราเก็บมาสี่อีริมนะครับผม บอสลาตรงนี้ยังตั้งรับกันอยู่ครับสามอีริมจากบอสลานะครับตรงนี้แล้วโดดลงมา ขอบคุณของขวัญนะฝากติดตามช่องวอนอด้วยนะเอาสิครับตรงนี้เห็นเห็นแล้วเคาะเห็นแล้วเคาะโดนเจาะมาเหมือนกันแล้วครับตรงนี้เคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอายังไง บี บี จี ครับตรงนี้กลับมาได้ครบทีเหมือนเดิมครับ ดี วาย ตรงนี้ค่อยๆคืบคลานเข้ามาแล้วครับผมเอาเลยครับแฟรี่ทวินตรงนี้จะเก็บจะสู้กับบอสลัดได้ขนาดไหนแล้วตรงนี้แอตเทคดาวลงไปหายไปหนึ่งครับตรงนี้แฟรี่ทวินแล้วชุบกลับมาได้อย่างรวดเร็วแล้วครับ เอาสิครับผมตรงนี้บอสลัดบอกว่าขอป้อนคะแนนไปเรื่อยๆแล้วครับตรงนี้ สี่ อีริมไปแล้วสำหรับบอสลัดแล้ว บี บี จี ไปเก็บ ดี วาย มาได้แล้วครับผมตรงนี้ ดี วาย หายไปหนึ่งประธานดาวนี่ดาวลงไปแล้วเคาะเข้าไปจริงครับตรงนี้เคสเคสเราโดนเคสโดนสวนมาเอาเลยครับแล้วเคสเก็บมาได้ครับตรงนี้แล้ว เอ็กซ์ เอ็กซ์ สวนมาได้เหมือนกันแล้วก็เจอกับ เอ็กซ์ เอ็กซ์ ครับผม ดี วาย แล้วตรงนี้ราเมงดาวลงไปครับตรงนี้เจ้าตูนอันโนเอาแล้วชุบเพื่อนกลับมาได้ครับตรงนี้เอาสิครับผมยังไงดี ดี วาย ดี วาย ครับตรงนี้ว่ายังไงหายไปหนึ่งเจ้าเคสดาวลงไปครับตรงนี้หลานละเคาะเข้าไปที่เคาะเข้าไปที่เคาะเข้าไปเร็วเก็บมาได้ครับตรงนี้เก็บเอ็กเอ็กมาได้แล้วเอ็กเอ็กหายสองเลยครับตรงนี้แล้วเหลือเดกับตูนสองคนเท่านั้นเอาสิครับผม ดี วาย จะมาแก้มือได้หรือเปล่าแล้ว จี เอ ชุบกลับมาได้ครบทีม ดี วาย ครับตรงนี้ บี บี จี สาม อีริม ดี วาย สาม อีริมเจ้าเคสสองแล้วก็งอมจัดอีกหนึ่งครับผม เอ็ก เอ็ก ตรงนี้ยังไง เอ็ก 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 โดนเคาะหลังมาหายไปหนึ่งฟ้าใสมาให้ไปได้ครับแล้วเหลือตูนคนเดียวงานเข้าเลยครับสำหรับ เอ็ก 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 ตรงนี้แล้วโดนเคาะเข้ามาอีกครับตรงนี้ตูนว่ายังไงตูนว่ายังไงคนเดียวแล้วตูนเก็บมาได้อีกหนึ่งอีริมครับเก็บประธานดาวนี่มาได้สองอีริมจาก เอ็ก เอ็ก ครับผมแล้วบอกว่าไปก่อนแล้วเด้อ เอาสิครับผมตรงนี้บอสลานตรงนี้ค่อยๆม้วนกันเข้ามาแล้วครับตรงนี้ บี บี จี เสียตาเคเองไปครับตรงนี้ จี แซด แอล ไปเก็บมาได้นะครับผมตรงนี้ตัวแจกเคาะมาหนึ่งอีริมแล้ว บี บี จี ชุบกลับมาได้ครบตีหมดเดี๋ยวเราเคาะเข้าไปทีครับตรงนี้เอาเลยครับง่วงเคาะเข้าไปทีโอ้เป็นเจ็ดสิบห้าเคาะเข้าไปทีหนึ่งครับตรงนี้ว่ายังไงปักเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งขนมหวานตรงนี้แล้วคันโมดาวลงไปครับตรงนี้แฟนที่ทวีเก็บมาได้หนึ่งคันโมดาวลงไปเอาเลยครับ บี บี จี ตรงนี้ชุบกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมชุบด้วยความรวดเร็วทันใจ เอาเลยครับ ดี วาย ค่อยๆตามเข้ามาแล้ว เก้า จี ตรงนี้ยังชุบไม่ได้แล้วตรงนี้แฟนที่ทวีเสียแอตเทคไปแล้วโดนเคาะเข้ามาว่ายังไงนมสดนมสดเคาะเข้าไปจริงตรงนี้แล้วนมสดเคาะเข้าไปจริงเคาะเข้าไปทีแล้วดาวคู่แล้วครับผมเอาสิครับแล้วแฟนที่ทวินเสียสองเลยแฟนที่ทวินเสียสองเลยฟ้าใสไปเคาะมาได้นะครับผมตรงนี้ จี แซด แอล หายไปหนึ่งแล้วบอลลาครับตรงนี้โดนเคาะเข้ามาลอนลี่ว่ายังไง เอ็กซ์ เอ็กซ์ ตรงนี้ชุบกลับมาได้นะครับผมฟ้าใสตรงนี้สามมิลลิเบบี้บูเคาะมาสอง เอาสิครับผมฟ้าใสก็เก็บอีริมมาได้เหมือนกันแล้วครับเอายังไงดีครับบอสลาตรงนี้ซีอีริมจะแก้อย่างไรสำหรับโดดสุดท้ายนี้ จี เซ แอล กลับมาได้ครบทีมเหมือนเดิมแล้วแฟรี่ทวินเสียไปสองแล้วครับผมเหมือนสดในครับตรงนี้ เก้า จี ยังกลับมาไม่ได้นะครับผมตรงนี้ อาร์ บี เจ ต้องไล่ล่าหน่อยแล้วครับ อาร์ บี เจ ตรงนี้ต้องไล่ล่าหน่อย บี เค แอล ครับตรงนี้สาม elim นะครับผมซาเวสองแล้วก็ลาคอสอีกหนึ่งครับตรงนี้เอาละครับโดสุดท้ายจะเป็นอย่างไร เคลื่อนที่กันด้วยรถนะครับสำหรับ บี เค แอล ไปกันแล้วแล้ว อาร์ บี เจ กับ บี เค แอล ตรงนี้จะเจอกันหรือเปล่าจะเจอกันหรือเปล่าครับตรงนี้เอาแล้วครับแล้ว อาร์ บี เจ อาร์ บี เจ แล้วโดนชนมาแล้วครับตรงนี้ พีกระเด็นไปครับผมแล้วเพียวกระเด็นไปด้วยโดนเคาะมาได้วอลปิดไปก่อนแล้วครับตรงนี้สกายเลอร์เข้ามาแล้ว อาร์ บี เจ เสีย B ไปแล้วโดนเคาะเข้าไปแล้วเก็บ บี เค แอล คืนมาได้เหมือนกัน บี เค แอล เสียสองแล้วเหลือลาคอสลาคอสกับลาเชนลาคอสกับลาเชนแล้วโดนเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปทีเคาะเข้าไปทีแล้วโดนซ้ายโดนขวานะครับตรงนี้ดาวลงไปเอาแล้วครับแล้ว บี เค แอล เหลือคนเดียวคนเดียวคนเดียวยังไงได้วอลปิดอยู่เอาเลยครับ อาร์ บี เจ อาร์ บี เจ จะลือได้หรือเปล่า อาร์ บี เจ จะลือได้หรือเปล่าตรงนี้ บี เค แอล คนเดียวลาคอสแล้วโดนซ้ายโดนขวาแล้วเรียบร้อยเลยครับ อาร์ บี เจ หรือ บี เค แอล จบไป เอาสิครับผมตรงนี้ แปด elim ครับจาก อาร์ บี เจ แล้วไม่เสียใครเลยเอาละครับเขามาแล้วครับผมตรงนี้มีโอกาสนะถ้าเก็บได้ยี่สิบ kill แล้ว Booyah เนี่ยมีโอกาสเข้ารอบนะครับขอบคุณครับขอบคุณเอ้ยตุ๊กตาหมีมาขอบคุณกิติศักดิ์ครับผม เอาโห อาร์ บี เจ เอาว่ะแล้ว เก้า จี ชุบกลับมาได้ครับตรงนี้เสียไปหนึ่งครับผมว่ายังไง เก้า จี เก้า จี แล้วโดนข้อสวนมาฟ้าใส่ให้ไปได้ครับ เก้า จี หายไปหนึ่งแล้วเหลือสองคนเท่านั้นแหละครับผมตรงนี้เอาสิครับแฟรี่ทวินครับตรงนี้ห้า elim ครับผม ดี วาย ครับตรงนี้หก elim โอ้ขอบคุณตุ๊กตาหมีนะขอบคุณครับ ดี วาย สู้สู้ บี บี จี ครับตรงนี้ดีดเข้ามาแล้วเสียไปสองเลยครับผมตรงนี้ จี แซด แอล ว่ายังไงแล้วแดนเข้ามาขณะเคาะเข้าไปอีกทีครับตรงนี้เราโดนเคาะหลังมาเราโดนเจาะระเบิดเข้ามาเอาดิครับเราโดนเจาะเข้ามาอีกทีครับตัวแจกไฟช่วยหน่อยเร็วพัฒนาแดนออกมาก่อนแล้วครับตรงนี้คาราเมลไม่โดนเจาะเข้ามาครับดีวายให้ไปเหมือนกันแล้วครับตรงนี้เอาเลยครับเจอกับ จี แซด แอลเคาะเข้าไปทีเคาะเข้าไปทีตรงนี้ประธานดังนี่ประธานดังนี่เห็นเห็นแล้วโดนเคาะแล้วโดนสวนมาเคาะเข้าไปแล้วดาวลงไปครับตรงนี้เอาเลยครับ จี แซด แอล ครับพัฒนาเคาะเข้าไปได้แล้วตรงนี้หรือ จี แซด แอล จบไป ดี วาย ครับตรงนี้ได้มาเก้า elim จี แซด แอล จบไปอีกหนึ่งทีม บอสลาตรงนี้ต้องเร่งหน่อยแล้วครับผมเจ็ด elim ไปแล้วสำหรับบอสลาครับผมตรงนี้เอาสิครับผมถ้าบอสลาเก็บมาได้ อาร์ บี เจ ก็มีสิทธิ์ลุ้นเช่นกันครับเพราะว่าทั้งสองทีมนี้ สามโดดแรกไม่ดีเอาเลยละครับผมสามโดดแรกคะแนนไม่ดีเลยครับจะอยู่ที่โดดสุดท้ายแล้วครับตรงนี้ว่าจะได้คิวขนาดไหนสำหรับบอสลานแล้วครับตรงนี้ X X X เสียเจ้าตูนไปครับตรงนี้ชุบกลับมาได้ได้มาแค่สองนี้ดิแล้วเจอเจอตรงนี้ราเมงดาวลงไปแล้วโดนเคาะเข้ามาครับตรงนี้ว่ายังไงอันโนตรงนี้เดดาวลงไปแล้ว X X X เสียสองเลยครับตรงนี้เอาเลยครับผมแล้ว อาร์ บี เจ มาเคาะไปได้ครับตรงนี้นี่เสียสามเลย อาร์ บี เจ เพิ่ม elim มาแล้วแล้วเขามาแล้วเอาดิครับอันโนโดเคาะมาเคาะมาตรงนี้ ดี วาย X X X ว่ายังไงคนเดียวคนเดียวแล้ว อาร์ บี เจ จะเก็บหมดหรือเปล่าดันเข้ามาแล้วตรงนี้เอาสิครับผมยังไงตรงนี้แล้ว X X X ไปเจอใครแล้วเรียบร้อยเลยครับบอสร้านเก็บ X X X จบไป อาร์ บี เจ ตามเข้ามาแล้วครับตรงนี้เอาสิครับผมฟ้าใสครับอยู่ด้านในครับตรงนี้ห้า elim จากฟ้าใส เอาสิตรงนี้เราเหลือกันเต็มตีหมดเลยแล้วครับ อาร์ บี เจ ตรงนี้ สิบ elim นะครับของ อาร์ บี เจ เก้า จี ครับตรงนี้ได้จาก ไอ เก้า จี มาหนึ่ง elim นะครับผมแฟรี่ทาวินครับตรงนี้ห้า elim ดี วาย ครับตรงนี้เอาแล้วครับแล้ว ดี วาย กับแฟรี่ทาวินเจอกันแล้วครับผมตรงนี้โดนเคาะมาก่อนงอมจัดว่ายังไง บี บี จี ตรงนี้เข้าวงมาแล้วครับตรงนี้เอาเลยครับผมยังไงดีครับตรงนี้คันโมคันโมคันโมหลบอยู่เอาสิครับผมแล้วบอสรักเข้ามาเหมือนกันตรงนี้ขอขโมยคิวหน่อยขอขโมยคิวหน่อยแล้วไปแล้วเฮ้ยแล้วใครขับรถอย่างนั้นวะ ไอ้หนูขับรถอย่างนี้ไม่ได้นะไอ้หนูนะ ลุ้นมากลุ้นมากเออพี่วานอว่าเชียร์เต็มที่เลยยังไงดีบอสรัสจะเข้าลุยเลยหรือเปล่าบอสรัสจะลุยเลยหรือเปล่าถ้าไม่ลุยตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะบอสรัสไม่ลุยตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมแล้วดีวายกับแฟรี่ทวินโคกันอยู่ครับตรงนี้แฟรี่ทวินเสียสองเสียสองเสียสามแล้วเหลือคาเลนคนเดียวไอ้วอลปิดไปก่อนคาเลนโดนเคาะหลังมาตรงนี้เอาเลยครับผมยังไงแล้วเรียบร้อยครับดีวายหรือเจ้าแฟรี่ทวินจบไปครับแล้วดีวายเสียความจัดไปด้วยแล้วเคาะเข้าไปทิ้งครับตรงนี้เอาสิครับผมยังไงดีครับ ดี วาย ดี วาย จะตั้งรับบอสรัสได้หรือเปล่าแล้ว บี บี จี ครับเสียไปแล้วบอสรัสเข้ามาแล้วครับผมตรงนี้ไดเรกยังไงดีบอสรัสจะเอาได้ไหมแล้วเก็บมาได้ครับตรงนี้ elim ที่เก้าของเขาเอาสิครับผมไดเรกม้วนออกมาตรงนี้ ดี วาย ตั้งรับกันอยู่ ดี วาย ตั้งรับกันอยู่แล้วชุบกลับมาได้อีกหนึ่งแล้วครับผมเอาสิครับ ดี วาย กับบอสรัส ดี วาย กับบอสรัสว่ายังไงเอาดิครับโรลลี่โดดลงมาครับตรงนี้ไดเรกตามเข้ามาแล้วฟังกลางให้อยู่ครับตรงนี้บอสรัสโดดลงมาข้อเข้าไปจริงครับตรงนี้เอาดิครับข้อเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งข้อเข้าไปอีกเม็ดหนึ่งแล้วดี วาย ไม่เห็นแล้วเจ้าเคสไม่เห็นแล้วตรงนี้เอา ดี วาย หายไปหนึ่งแล้วชุบประธานแล้วนี่กลับมาได้ครับตรงนี้เหลือหลานรักหลานรักคนเดียวเรียบร้อยเลยครับบอสรัสมาเคาะไปได้เอาสิครับผมบอสรัสมาเร่งมือหน้าดูเลยครับตรงนี้สิบสอง elim จากบอสรัสแล้วครับตรงนี้มาดูว่าบอสรัสจะเอา Booyah ได้หรือเปล่าแล้ว เก้า จี จบไปแล้วครับผมตรงนี้เอาดิครับบอสรัส อาร์ บี เจ ครับตรงนี้หายไปหนึ่งครับตรงนี้เคาะกลับมาได้แล้วเก็บคืนมาได้เหมือนกัน ดี วาย หายไปสองครับตรงนี้เหลือประธานดาวนี้กับงอมจัดแล้ว บี บี จี ครับตรงนี้ม้วนออกมาคันโมยังอยู่แล้วครับเคเองตรงนี้ซุ่มอยู่บอสลาตรงนี้เสียไปหนึ่งครับตรงนี้เอาเลยครับแล้วคันโมเคาะมาได้เราเสียสองเลยครับตรงนี้แล้วบอสลายังชุบได้อยู่แล้วครับผมเอาดิครับผมตรงนี้ elim ของเขาสี่เอายังไงดีสิบสอง elim เราชุบเพื่อนกลับมาได้ครบตีเหมือนเดิมแล้วบอลไล่ไล่ไล่หัวแล้วคันโมดาลงมาตรงนี้ซ้ำออกจากเกมไปตอนนี้เอาละครับขอเข้าไปที่เราเก็บออกจากเกมไป บี บี จี หายสองแล้วเหลือตาเคกับขนมหวานสองคนฟ้าใสตรงนี้หก elim ไปแล้วละครับผมเอาสิครับ จะเป็นอย่างไรครับตรงนี้แล้วบอสลาดลงมาแล้วโดนลอรี่โดนเคาะมา เดี๋ยวไดเรกบอกว่าไปแล้วเราตรงนี้หายไปหนึ่งแล้วครับบอสลาดครับตรงนี้เก้า เอาแล้วครับเราหายไปหนึ่งตรงนี้ฟ้าใสคอบอลล้านมาได้ครับตรงนี้เหลือสามคนสามคนแล้วตรงนี้เอาแล้วไมกี้ดาวลงมาแล้วบอลล้านเหลือคนเดียวเหลือลอรี่คนเดียวครับแต่เลี้ยงดาวลงมาตรงนี้หายไปสองไปสามเลยเอาเลยครับลอรี่ลอรี่เห็นด้านหน้ายังไงลอรี่เอายังไงดีลอรี่ตรงนี้จะเข้าเลยหรือเปล่าครับบอลล้านยังไงหายไปหนึ่งตรงนี้ม้วนออกมาลอรี่ตรงนี้ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่บอลล้านไปต่อไหมบอลล้านไปต่อไหมไปต่อไหมครับตรงนี้บอลล้านบอลล้านจะไปต่อหรือเปล่าไปต่อหรือเปล่าไปต่อหรือเปล่าตรงนี้แล้วมันโค้งไม่ออกเอาสิครับผมแล้วเก็บตาเคมาได้ครับตรงนี้สิบสี่ริมจากบอลล้านนะครับผมเอาสิครับตรงนี้บอลลาโดนเจาะมาลอลลี่โดนคอมาลอลลี่โดนคอมาโดนคอมาลอลลี่แล้วเรียบร้อยครับตรงนี้ อาร์ บี เจ หรือบอลลาจบไป โอ้โห เอาสิครับผมตรงนี้โอกาสที่ อาร์ บี เจ จะบูย่าแล้วก็ฟ้าใสจะบูย่าแล้วครับผมตรงนี้ ใครจะบูย่าแล้วครับ อาร์ บี เจ ถ้าทำได้มีโอกาสแล้วครับสิบ สิบเจ็ด elim แล้วครับผมสำหรับ อาร์ บี เจ ตรงนี้เอาดิครับมีลุ้นนะมีลุ้นนะ อาร์ บี เจ ตรงนี้เอาแล้วครับแล้วไปลื้อ บี บี จี จบไปแล้ว ดี วาย หายไปอีกหนึ่งเหลือคนเดียวเราเรียบร้อยฟ้าใสหรือ ดี วาย จบไปเราสองทีมสุดท้าย อาร์ บี เจ กับฟ้าใสแล้วครับเอาละครับตัวเชิญโดนเคาะมาก่อน อาร์ บี เจ เอาดิครับจะเอาบูย่าได้หรือเปล่า โอกาสของเขาอยู่ที่โดดนี้แหละครับผม อาร์ บี เจ จะไปต่อได้ไหมจะได้ไปต่อไหมตรงนี้เคาะเข้าไปแล้วฟ้าใสหายไปหนึ่งแล้วเหลือตัวเชิดตรงนี้ม้วนออกมาเบบี้บูโดเคาะเข้าไปที่คอไปแล้วดาวลงไปครับตรงนี้ฟ้าใสหายต่อเอาดิครับ อาร์ บี เจ อาร์ บี เจ โอกาสปิดบูย่าเข้ามาแล้วปิดบูย่าเข้ามาหรือเปล่าตรงนี้เราตีดาวลงไปครับตรงนี้อาแล้วเผื่อคนเดียวคนเดียวแล้วเรียบร้อยเลยครับผมโอ้ อาร์ บี เจ ทำได้ว่ะ โอ้สุดจริง โอ้โห แล้วไม่เสียใครเลย